ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะใครที่เป็นใครที่เป็นอันนี้พูดเพื่อขอฝากทุกคนด้วยละกันใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะก็ อันไหนที่แบบว่า ดึงดึงอาจารย์ได้อะช่วยดึงอาจารย์ด้วยนะขนาดแค่ศีลแปดนะเขายังเพ่งโทษขนาดนี้แล้วถ้าอาจารย์ไปบวชศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะอาจารย์จะโดนเพ่งโทษหนักกว่านี้อีก อีกหลายเท่าตัวมาก ในความของศีลแปดอันนี้พูดนะในความของในความเป็นของการรักษาศีลสิกขาบทศีลแปดเนาะ การจะมีคอนเทนต์อะไรไม่ใช่พระนะแต่การจะมีคอนเทนต์อะไรในลักษณะที่มันเหมือนแบบกับ ผู้หญิงก็ไม่งาม อ่านี่พูดเลยไหนๆก็พูดแล้ว ไม่งาม เข้าใจนะว่าไม่ใช่เป็นพระเข้าใจว่าไม่ได้เป็นเณรแต่การถือศีลคือการ ประพฤติพรหมจรรย์ รักษาพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์รักษาพรหมจรรย์การที่อาจารย์ระมัดระวังตัวอยู่แล้วอันนี้ดิฉันเห็นนะอาจารย์ท่านระมัดระวังตัวอยู่แล้วแต่การปล่อยให้ แต่การปล่อยให้ ผู้หญิงคนอื่นแต่การปล่อยให้ผู้หญิงคนอื่น ใช้คำพูด ในลักษณะที่แบบว่า ไม่งามอ่ะ ไม่งามกับอาจารย์ ก็ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ทีเล่นไม่ได้พูดถึงใครทุกคนอย่าไปพิมพ์ชื่อเขาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดกว้างๆอันนี้พูดกว้างๆเออแอลเอิญหรืออะไรอ่ะมันควรจะต้อง มันควรจะต้องแบบ มันควรจะต้องมันควรจะต้องมี อะไรอ่ะมันควรจะต้องมีแบบ คือขนาดตัวดิฉันเองอ่ะทุกคนอ่ะดิฉันเป็นกระเทยเนี่ย ดิฉันเป็นกระเทยแต่ทุกคนอ่ะจะแบบทุกคนอ่ะชอบว่าดิฉันแบบเออทำไมแบบโอ้ยจบปริญญาเก้ามาทำไมไปนอบน้อมเขานู่นนี่นั่นจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเป็นอาจารย์เบียร์นะทุกคนต่อให้เป็นแม่ชีอะไรอย่างเงี้ยดิฉันยกมือไหว้นะ ต่อให้เป็นแม่ชีดิฉันแบบรู้สึกว่าดิฉันให้ความนับถือในฐานะที่เป็นผู้ถือศีลนะเราเป็นคนบวชเรียนมาใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะหาว่าคนบวชเรียนมีความรู้การอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ต้องมีมันก็ต้องรู้ว่ามันคือการให้เกียรติเพราะเราเป็นคนพุทธคนพุทธเรานับถือกันที่อะไรที่ศีล ที่ศีลใครที่เขาถือศีลมากกว่าเราก็แปลว่าเขามีคุณธรรมมากกว่าเราควรแก่การที่เราแบบว่าควรแก่การที่เราแบบว่าจะต้องให้เกียรติ ถ้าตั้งแต่ถือศีลแปดไปประพฤติพรหมจรรย์แล้วเนี่ย ถือศีลแปดถือว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์แล้วนะคะทุกคนเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ร่วมหลับนอนไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับที่เป็นเรื่องของของกามอ่ะคือไม่เสพกามคือถ้าคุณบอกว่าคุณถือศีลแปดปุ๊บคุณไม่เสพกามแล้วนะ ไม่ร่วมหลับนอน เนี่ยเวลาดิฉันเห็นอาจารย์เบียร์ดิฉันถึงให้เกียรติคำว่าให้เกียรติเรียกว่าเป็นอาจารย์ดู ดูแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนก็เพราะว่าเขาถือศีลแปดนะ คุณเข้าใจไหมที่ดิฉันทำนะเพราะว่าดิฉันเห็นว่าอาจารย์เบียร์เขาถือศีลแปดรักษาศีลแปดดิฉันก็ทำ เข้าใจไหมให้ความแบบอ่อนน้อมถ่อมตนแต่บางทีดิฉันแบบเออ เฮ้ยขนาดกูแบบ กูยังไม่แบบ ไม่ไม่เล่นจนเกินงามเกินไปอ่ะ คุณจะสังเกตนะเวลาดิฉันแบบดิฉันแบบอาจารย์เบียร์จะด่าดิฉันอะไรดิฉันเนี่ยดิฉันจะแบบไม่มีเลยเดี๋ยวที่ดิฉันแบบ แบบด่าอาจารย์กลับหรือใช้คำที่ไม่เพราะว่าดิฉันให้เกียรติ นั่นแหละ ก็ก็ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะใครที่เป็นใครที่เป็นอันนี้พูดเพื่อขอฝากทุกคนด้วยละกันใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะก็ อันไหนที่แบบว่า ดึงดึงอาจารย์ได้อะช่วยดึงอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่า บางทีอาจารย์คือแบบว่า ท่านใจดี ท่านใจดีท่านใจดีท่านท่านแบบใจดีใจกว้างใจอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อยากให้ทุกคนแบบเออถ้าแบบ พูดได้หรือถ้าคุณไม่พูดเองอ่ะคุณอ้างคำดิฉันได้เลยนะเรื่องที่ดิฉันพูดไป เรื่องที่ดิฉันพูดไปว่า เออขอแบบอาจารย์อาจารย์อย่าไปอย่าไปอย่าไป อะไรนะ อย่าไปหลงเกมของอีพวกที่มันอันนี้เลยอย่าอย่าไปแบบว่า อย่าไปหลงตามคำยั่วยุของมันเลยอย่าไปทำคอนเทนต์แนวอวดเลยคือเข้าใจอาจารย์บอกว่ามันคือคอนเทนต์ใช่แต่อย่าทำเลยอาจารย์ อ้างคำพูดดิฉันไปก็ได้นะคะทุกคนว่า เออเห็นแพรรี่เขาพูดนะอาจารย์ว่าเขาแบบว่าไม่อยากให้อาจารย์ทำคอนเทนต์โต้ตอบพวกที่มาบอกว่าอาจารย์อวดรวยอ่ะอาจารย์อย่าทำคอนเทนต์เลยอย่าไปหลงตามคำยั่วยุมันเลย เราทำอะไรทุกอย่างนะเรามีจุดประสงค์ของเรา จุดประสงค์เรามีหมดเรารู้อยู่แก่ใจนะคะอาจารย์ว่าเออเราทำไปเพื่ออะไรเราซื้อรถซื้ออะไรเราทำเพื่ออะไร iPhone มีคนมาถวายเรารับมาใช้เพื่อประโยชน์แต่อาจารย์อย่าไปอย่าไป อะไรอ่ะอย่าไปหลงกลอีพวกที่มันมาแซะมาอะไรเลยอย่าไปทำคอนเทนต์อวดใส่พวกมันเลย ไม่คุ้มกับอาจารย์หรอกเพราะว่าอีพวกนั้นยังไงมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วมันตั้งใจมาปั่นใส่อาจารย์อยู่แล้วมันไม่ต้องมีอะไรจะเสียบางทีมันเป็นอวตารด้วยซ้ำมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เวลามันมาแซะมันมาว่ามันไม่คุ้มใช่ค่ะมันไม่คุ้มอาจารย์อย่าไปทำคอนเทนต์อวดรวยโต้ตอบพวกมันเลยนะ เชื่อเถอะ นะ เออ เออ ไม่ คุณบอกว่าเป็นคำพูดดิฉันเลย คุณน่ะบอกเลยว่าเป็นคำพูดดิฉัน มันไม่คุ้ม เออหรือว่าเรื่องแบบว่าเรื่องผู้หญิง เรื่องผู้หญิงต่อให้อาจารย์แบบเป็นคนแบบใจดีหรือว่าอะไรอะนะคะเรื่องผู้หญิงอาจารย์ ระมัดระวังนะคะ มันจะได้เป็นทิฏฐานุคติไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเฉพาะตัวอาจารย์ไงครับมันจะเป็นทิฏฐานุคติต่อ ฆราวาส คนอื่นด้วยฆราวาสสอนธรรมที่ถือศีลแปดอ่ะ คนอื่นด้วยทำให้เห็นว่าเออกูก็ กูเคารพศีลในตัวกูนะศีลแปด ฉะนั้นอะไรที่มันจะดูแบบว่า เป็นการแบบแอลเอิญหยอกล้ออะไรในลักษณะของคนที่ ที่ไม่ไม่ ไม่สนใจเรื่องของการ เสพกามร่วมหลับนอนอะไรเนี่ยไม่เอาไม่ทำมันเกินมันดูไม่งามดูเกินงาม เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะอืม ไม่ทุกคนน่ะหล่อนก็กล้าไปเตือนบางทีเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนอี เดี๋ยวมันเป็นเหมือนอีคำแก้วว่านะว่าพวกหล่อนนะ <laughs> อีคำแก้วมันจำไม่ได้เหรอว่าอีคำแก้วอะ อีคำแก้วมัน มันว่าพวกหล่อนว่าไงบอก Fc อะไรนั่นนะ นะเออทุกคนแล้วก็อันหนึ่งก็คือ ทุกคนทุกคนน่ะ อยากได้อยากได้ซีนจากอาจารย์ นะนะคะเรื่องการค้าขายใช่ไหมว่าหรอดิฉันก็เป็นแม่ค้าอย่างเดียวกันกับอาจารย์นั่นแหละอาจารย์ก็ทำมาหากินแบบเดียวกันกับดิฉันแต่เวลาที่ มีคนเขาเชิญอาจารย์หรืออาจารย์ต้องไปขึ้นไลฟ์กับใครอ่ะอาจารย์ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่า สินค้าหลากหลาย สินค้าหลากหลาย สินค้าหลากหลายผู้คนมากมาย คนยิ่งเห็นอาจารย์ใจดี เขาจะเอาเปรียบอาจารย์ได้นะคะ เขาจะเอาเปรียบอาจารย์ได้นะคะอาจารย์ต้องระวังให้ดี เขาจะเอาเปรียบอาจารย์ได้เวลาอาจารย์ไปช่องคนอื่นไปไปนั่งเป็นองค์ประธานให้เขาเวลาเขาเล่นเขาหยอกหรือเขาเอาสินค้าอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่เหมาะกับมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ถือศีลแปดอย่างเราอะ ก็ระวังนะคะ เออ ระวังระวังด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอาจารย์หล่อหรือไม่หล่ออะไรแต่ว่ามัน มันบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่ามันเหมือนเอาคอนเทนต์ไง คุณเข้าใจไหมคะการหยอกกันอะไรกันมันเอาคอนเทนต์แต่เอาคอนเทนต์น่ะมันก็ต้องดูด้วยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกก็นับถือนั่นแหละนับถืออาจารย์มากศรัทธาอะไรอาจารย์มากแต่ว่า คอนเทนต์ไงหรือบางทีอารมณ์มันพาไปหมายถึงว่าเวลาหน้างานการคุยกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันลืมตัวบางทีมันก็ บางทีมันลืมตัวไง มันลืมตัว แล้วพอเราไม่มีขอบเขตอ่ะคือตอนนี้อาจารย์อ่ะมีเกาะนะอาจารย์มีความงามอันนี้ดิฉันพูดชมมากนะคือมีความงาม ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์มีมีความพอดีที่เป็นความงามอ่ะอะไรก็ทำอันตรายอาจารย์ไม่ได้นะคะความงามคืออะไรตอนนี้คืออาจารย์ ขายของใช่ไหมอาจารย์ยังขายของและของที่อาจารย์ขายเนี่ยมันเป็น มันเป็นของกินมันเป็นแค่อะไรอ่ะ หมูแดดเดียวน้ำพริกน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันคนจะรู้สึกว่าเออของพวกนี้มันเป็นของที่มันไม่ใช่หรูหรามันไม่ได้หรูหรามันไม่ใช่เป็นของที่มันดูเกินงาม คนก็ support อาจารย์ได้เออคนก็ support อาจารย์ได้คนก็พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนับถืออาจารย์แล้วก็เห็นด้วยในสิ่งที่อาจารย์ทำยังเห็นด้วยในสิ่งที่อาจารย์ทำแต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์แบบ อาจจะใจดีหรืออาจจะใครจะเห็นประโยชน์จากอาจารย์ พาอาจารย์ไป ขายอะไรแบบที่มันตอนมันอาจจะเป็นสัมมาอาชีวะนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันเกินงาม มันเกินงามของการที่อาจารย์เป็นผู้รักษาศีลแปดไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นคุณกับอาจารย์ มันก็จะไม่เป็นคุณ กับอาจารย์นะคะถ้ามันเกินงามอันนี้หนูเห็นจากอันเนี้ยพูดนะพูดเพราะว่า พูดเหมือนว่า พูดเพราะว่า กลัวอย่างเดียวกลัวว่า เพราะความใจดีเพราะความเกินงามนั่นแหละมันจะทำให้เกราะที่มันคุ้มครองอาจารย์อยู่อ่ะมัน มันถูกกระเทาะอ่ะเข้าใจไหมคุณเข้าใจความหมายของดิฉันไหม คุณเข้าใจความหมายของดิฉันไหมมันถูกกระเทาะอ่ะ คำว่าเกินงามนี่แหละเออเข้าใจไหม มันเข้าใจได้ไม่ยากหรอกเกินงามเช่นขายของอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่า เออเขาขายของตัวเองที่มันเป็นของที่คนถือศีลแปดก็กินได้เช่นกะปิน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยน้ำพงน้ำพริกโอเคเข้าใจได้แต่พอสมมุติว่า สิ่งที่มันน่ากลัวคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เข้าใจไหมเหมือนแบบเออถ้าไลฟ์อยู่ในช่องตัวเองโอเคเราก็มีกลุ่ม เอฟ ซี เอฟ ซี เราเราก็ไลฟ์ของเราไปอะไรไปแต่ถ้าสมมุติว่าเออถ้ามันมองเป็นเรื่องของการที่ถ้าสมมุติว่า มันมีเรื่องที่ต้องทำและอาจารย์ต้องหาเงินให้มากขึ้นเยอะขึ้นแล้วอาจารย์อาจจะมองว่าเออช่องตัวเองมันไม่พอมันต้องไป connect มันต้องไปมันต้องไป collab collab นะเข้าใจคำว่ากับคนอื่นในอย่างเงี้ยไปช่องของคนอื่นแล้วมัน คนแบบอาศัยความใจดีของอาจารย์น่ะ เข้าใจไหม เอาสินค้าอันนู้นอันนี้อันมาที่ที่มันเหมือนที่ฉันเห็นน่ะเหมือนลำโพงอย่างเงี้ยมันดูตลก ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรเลยนะมันไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเพียงแต่ภาพอะเพียงแต่ภาพของคนที่ คนแบบว่า คนสอนธรรมอะคนสอนธรรมคนบรรยายธรรมแต่ต้องไปอยู่ไป เฮ้ยจะใช้คำว่าอะไรอะ ต้องไปอยู่ในจุดที่มัน ดิฉันว่ามันมันมองแล้วมันเกินงามอะ มันก็จะทำให้ตัวอาจารย์ตกที่นั่งลำบากเอง มันจะทำให้ตัวอาจารย์นะคะตกที่นั่งลำบากเองแค่นั้นสำหรับดิฉัน ตกที่นั่งลำบาก ก็นั่นแหละก็เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ไงเนี่ยมันจึงเป็นที่มาของคำว่าต้องระวัง มัน รู้ รู้เลยว่าอาจารย์ดูสีหน้าอาจารย์ก็รู้แล้วตอนนั้นก็คือแบบ อาจจะไม่รู้มาก่อนหรือว่าอะไรหรืออาจแบบเออเลยตามเลยตามน้ำไปอะไรไปอย่างนี้แต่ว่า เออถ้ามันควบคุมได้คือ ทำยังไง ก็นั่นแหละ เออแค่นั้นแหละ เออภาพมันออกมาอะไรมาแค่นั้นแหละ เออ มันก็ทำให้ตัวอาจารย์เองอึดอัดเออใช่อ่านั่นแหละ ค่ะมันก็ เอ่อเมื่อกลางวันอาจารย์แกก็พูดอยู่พูดว่ายังไงคะ พูดว่ายังไงคะพี่มดคะพูดกลางวันพูดว่ายังไง พูดอยู่ว่ายังไงคะ อืม อ่าก็นั่นแหละก็นั่นแหละต้องระวัง เออนั่นแหละใช่ใช่ใช่รับงานแล้วล่อแหลมอะต้องระวัง ต้องระวังต้องระวัง อืม ก็คืออาจารย์น่ะคิดเหมือนกับเหมือนกับอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนแบบว่าอันนี้ใช่ไหมเหมือนกับแบบว่าอ่า <coughs> คิดเรื่องที่ว่าจะต้องไป อ่าบริจาคใช่ไหมบริจาค จุดประสงค์ดีหมดอันนี้ก็เรื่องเดียวกันเหมือนกันคือจุดประสงค์ดีหมดเคลียร์ได้หมดว่ายอดเท่านี้กระทบยอดอะไรนู่นเนี่ยแกไม่มีปัญหาหรอกเรื่องเรื่องเงินบริจาคอะแต่ต้นทางนั่นแหละ เพราะว่ามุ่งไปที่บริจาคคนก็เข้ามาเยอะคนก็เข้ามาหาอาจารย์คนก็เข้ามาหาอาจารย์คุณเข้าใจไหม และเพราะอาจารย์ก็คิดแค่ว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่า ได้เงินเอาเงินไปทำบุญไปบริจาค นั่นแหละ อาจารย์ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องระมัดระวังใช้คำนี้ก็แล้วกัน ไม่เพราะตัวอาจารย์เองอาจจะลำบาก ถ้าอาจารย์ถือศีลห้าไม่มีอะไรหรอก ใช่ ถ้าอาจารย์ถ้าถ้าตัวอาจารย์เองถือศีลห้าถืออะไร ไม่มีปัญหาหรอกค่ะไม่มีปัญหาหรอก ไม่มีปัญหาหรอกแต่อาจารย์ตัวที่อาจารย์ถือสิแค่ขนาดแค่ศีลแปดนะเขาก็ยังแบบ เขาก็ยังเพ่งโทษอาจารย์ถึงเพียงนี้อาจารย์น่าจะเห็นภัยอยู่ ขนาดแค่ศีลแปดนะเขายังเพ่งโทษขนาดนี้แล้วถ้าอาจารย์ไปบวชศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะอาจารย์จะโดนเพ่งโทษหนักกว่านี้อีก อีกหลายเท่าตัวมาก ขนาดศีลแปดนะเขายังแบบ เพ่งโทษถึงเพียงนี้ อืม ก็ก็หวังอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราเป็นกัลยาณคือเนี่ยติเพื่อก่อนะคะเนี่ยที่พูดเนี่ยคือ ชี้โทษเพื่อก่ออยากให้แบบว่าเอออะถ้าพูดแบบคนนอกถ้าพูดแบบคนนอกเดี๋ยวจะหาว่าเออ อคตินู่นนี่นั่นอ่ะงั้นพูดแบบคนในให้ฟังก็แล้วกันว่าเออถ้าอย่างเป็นตัวเราเองที่มองเห็นนะนะว่าเออเราก็เห็นจุดอ่อนคืออะไรเราเห็นจุดอ่อนอะไรอยู่เหมือนกันที่มันเป็นมุมให้คนแบบเขาเขาเพ่งโทษได้เขาอะไรได้ ดิฉันพูดด้วยความหวังดีซึ่งดิฉันกับอาจารย์น่ะมันอยู่คนละจุดกันไงคือภาพของดิฉันมันชัด คือภาพของดิฉันมันชัดดิฉันไม่ได้อยู่ในภาพของ ของคนที่เป็นอาจารย์ตั้งตัวเป็นอาจารย์สอนธรรมใช่ไหมล่ะคนก็คาดหวังดิฉันน้อยเพราะคนมองว่าดิฉันก็คือมนุษย์เอ่อคือคือแบบฆราวาสทั่วไปเหมือนพวกเขาใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ได้มานับถือศรัทธาเลยดิฉันแต่ของอาจารย์เบียร์มันคนละ step คือต่อให้อาจารย์เบียร์เป็นฆราวาสแต่อาจารย์เบียร์อยู่ในฐานะของอาจารย์และพูดชัดเจนว่าสอนธรรม ฉะนั้นพออยู่ในฐานะเป็นอาจารย์และสอนธรรมด้วยจึงอยู่ในฐานะเป็นที่คาดหวังของผู้คน มีคนนับถือมีคนศรัทธามันจึงอยู่คนละ คนละชั้นกันฉะนั้นอะไรที่ดิฉันแบบ มองเห็นในจุดที่อาจารย์มองไม่เห็นน่ะดิฉันก็สามารถช่วยบอกได้